สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้อาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะวิ่งบนให้เด่น8เด่น9 2ตัว1 8 2 8 3 8 4 8 1 9 2 9 3 9 4 9 3ตัว3 1 8 1 1 9 6 3 9วิ่งล่างให้เด่น1เด่น4 2ตัวล่าง1 3 1 7 1 8 1 9 4 3 4 7 4 8 4 9ค่ะ ต่อมาลับเฉพาะสายทหารค่ะ3ตัวมี909 990 099 2ตัวบน909 192 98 2ตัวล่าง50 53 57 58ค่ะ ส่วนในนี้งวดที่ผ่านมาเข้า03บนค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น9 2ตัว909 192 93 99 95 98ค่ะ ต่อมาแอดไผ่มะเร็งเลขค่ะ2ตัวมี94 95 04 05 74 75ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น9ค่ะ3ตัวมี917 391 2ตัว09939895ค่ะ ต่อมาแอดพัชมนค่ะ3ตัวบนมี918 891 591 741 2ตัว1891ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น4ค่ะ3ตัวมี417 098 2ตัว4147 17 09 08 98ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่น5ค่ะ3ตัว5 4 6 2ตัว5 4 5 6 4 6 4 0 9 1ค่ะ ต่อมาแอดจุ๋มค่ะวิ่งให้เด่น5เด่น3 2ตัว5 9 2 8 5 8 8 6 5 2 9 1 5 3 3 2 7 5 4 2 3ตัว5 8 9 5 9 1 4 6 8 4 5 3 5 8 6 5 2 8ค่ะ ต่อมาอาจารย์คมค่ะ3ตัวบนชุดเต็มเซฟไว้ค่ะ ต่อมาเด็กตากค่ะ2ตัวล่างมี4 3 4 8 9 3 9 8 6 3 6 8 4 9 4 6 9 6 7 3 7 8 9 9 4 2 9 2 7 6 7 9ค่ะ ต่อมาติ๊กสายบุญค่ะวิ่งให้เด่น9เด่น0 3ตัว9 0 1 1 0 9 0 9 1 2ตัว9 0 0 9 1 0 0 1 9 1 1 9 9 9 0 0ค่ะต่อมาสองอาจารย์จับคู่ค่ะเข้ามา2งวดแล้วค่ะงวดนี้3ตัวมี5 9 0 5 9 1 5 9 2 5 0 0 5 0 1 5 0 2ค่ะ ต่อมาเจ๊ชอบค่ะ2ตัวมี9 1 6 1 3ตัว4 9 1 5 9 1 4 6 1 5 6 1ค่ะ ต่อมาชาญปู่เจ้าค่ะ3ตัวบนมี4 9 1 8 9 1 2ตัว9 1ค่ะ ต่อมาแอดเณรแก้วค่ะ2ตัวมี9 7 9 8 9 5 9 0 7 2 7 5 7 0 8 5 8 0 5 0 3ตัว350ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ